เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะฮะที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Watchdog สอง นะฮะหรือว่าดูหมาภาคที่ สอง นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเกมนี้นะเป็นเกมในแนวกับ จี ที เอ นั่นเองก็คือเกมแนว Open World นะฮะให้แบบจำลองการใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริงนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่เห็นนะว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับก็วันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้ามาเล่นในโหมดขำๆนะครับก็คือเดินชมเมืองนั่นเองเพราะว่าเจ้าเกมนี้นะฮะมันทำออกมาเหมือน จี ที เอ ก็จริงนะครับแต่ว่าเกมมันออกจะเป็นแนวจริงจังซะมากกว่านะครับนะเข้าใจไหมคือเกมมันโดนตำรวจยิง สี่ห้า นัดนี่ก็ตายแล้วนะครับไม่เหมือน จี ที เอ นี่โดนเป็นร้อยนัดนะก็คือเล่นจริงจังอย่างเดียวนะครับเล่นขำๆนี่แทบจะไม่ได้เลยนะก็วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเสพกราฟิกในเกมนี้นะฮะมาหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับก็ขอบคุณนะครับ NVIDIA ด้วยนะฮะที่ส่งเกมนี้เข้ามาให้นะครับแล้วก็ขอบคุณ จี ทู เอ ดอท คอม ด้วยนะครับที่สนับสนุนเกมได้มานะครับเอาละสำหรับวันนี้หากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับวันนี้จัดไปเลยป่ะ เอาเลยครับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันแล้วนะน่าตัวละครเอกของเราก็คือไอ้มืดคนนี้นะน่าเรียกได้ว่าเป็นนิโกรแต่ว่าเป็นนิโกรที่แบบเท่นะฮะเท่มีสไตล์ดูซิใส่แว่นดำด้วยนะก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็ต้องอ่าทำการเต้นระบำในเกมนี้ก่อน
Seen anything like this?
อ่างงงง <laughs> อยู่นี่
Jesus!
Jesus
What the hell am I seeing?
อ่าชอบชอบขำใหญ่ อะไรมีปัญหาปะล่ะ ฮะมีปัญหาเปล่า เฮ้ยไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ก็สำหรับเกมนี้นะเป็นเกมแนวจริงจังนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นเกมที่เน้นการแฮกเกอร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะซึ่งเราสามารถอ่าแฮกเกอร์ดูข้อมูลคนอื่นได้นะครับอย่างเช่นอีหมอนี่ชื่อว่ามูเร่เทอร์รี่นะฮะ อาชีพนะครับชอบเป็นนักเขียนนะฮะโอ้ Run a Writing Group เป็นเป็นหัวหน้านักเขียนนะครับรายได้ต่อเดือนนี่ หกหมื่นหกพันสี่ร้อย นะเราสามารถเห็นได้นะฮะว่า แต่ละคนนี่ชื่ออะไรนะครับอีนี้นี่ชอบอะไรเนี่ยเล่นเอทเพย์ นี่แฮกเงินมันก็ได้นะ นะเจ๋งไหม เจ๋งมากนะครับแฮกไปแฮกมานี่เราสามารถปลดล็อกพวกเพลงต่างๆเอามาฟังในเกมได้ด้วยนะ ยิงไอหมอนี่นี่เป็นนักขับรถสตันนะครับอาชีพเสริม <laughs> ภาพนี้สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเก็บปืนก่อนเกมนี้นี่ควักปืนออกมาเล่นๆไม่ได้ Hey what's up guys
Just talk about Silicon Valley.
Hey,
Hey
I don't know. I don't know what I'm saying.
งงงงไอ้นี่ใครวะ <laughs> แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเน่เน่เน่สมมติเราสามารถแฮกแฮกสิ่งต่างๆได้นะครับอย่างเช่นท่อน้ำนะฮะ แปม <laughs> ตูมระเบิดเป็นโกโก้คัน เราสามารถแฮกท่อแก๊สได้นะครับทำให้มันระเบิดออกมานะนี่บนบนรถนี่ ย่างสดกลายเป็นไก่ย่างห้าดาวเลยนะ คนที่ตามมาข้างหลังนี่เงิบเกิดอะไรขึ้นนะมันเป็นความมันอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าการที่เราจะสู้กับตำรวจในเกมนี้ได้นี่ค่อนข้างจะลำบากนะอย่างที่ผมบอกนะครับโดนยิงสองสามนัดนี่โอ้โหเดี้ยง เดี้ยงตายนะฮะมีให้เราแฮกอย่างอื่นอีกนะครับ นี่หม้อแปลงไฟฟ้า กำลังทำอะไร นี่ผมว่ามันไล่ลง Facebook แน่นอนนะ ใช่ไหมป้าป้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเต้นให้ดู ปุ๊บ เนี่ยป้าจะมีความสุขเป็นขั้นสุดท้ายนะ <laughs> ลุงบอกว่า คนโดนไฟช็อตตายน่าแฮกเงินก่อนนะแฮกเงิน แม่มีอะไรให้เราทำเยอะเลยนะ มันไส้มันไส้ มันไส้ อุปกรณ์สำหรับในเกมนี้นะก็คือลูกตุ้มเหล็กนะครับ มันไส้มันไส้มันไส้ ซึ่งเราสามารถอ่า วิ่งเล่นนะ อะไรอะไรไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊ก อ่าแล้วต้องการอะไร เริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วครับอ้วนตอนนี้อ้วนโมโหมากเลย อันนี้เป็นโอ้นักท่องเที่ยวนะฮะชื่อว่าไอ้หยางลอนนะครับ เป็นไรฮะเป็นไรฮะกูมีปืนรู้จักไหมปืนนะฮะรู้จักไหมปืนนะรู้จักไหมไอ้แก่รู้จักไหม <laughs> มึงรู้จักไหมกูมีปืนเหรอเอ้ยเอาวิ่ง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 ออกกำลังกายเพื่อชาติ ใครให้มันหลบตรงนี้ <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อ faction conflict นะ ตอนนี้ก็คือ อะไรเนี่ย โอ้โอ้มียืนมีเดินมาขโมยมือถือเขาด้วยนะครับ
Please state the nature of your emergency.
โอ้ไอหมอนี่นี่กำลัง เฮ้ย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 
Hello?
มันโทรหาตำรวจนะฮะเราต้องรีบมาจัดการนะครับอีนี่อีนี่
I think I've lost the caller.
โทรปะ
nine one one, please state the nature of your emergency.
นายวันวัน
There's a shooting, can you hear it? Hello?
เฮ้ยโทรเหรอโทรเหรอโทรโทรเหรอโทร
Are you still there? Hello?
อ๋อเป็นการสกัดกั้นตำรวจอีนี่นั่งตกปลาเพลิน เดี๋ยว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  นั่งตกปลาเพลิน ไปยืมเวสป้าหน่อย มันแมน มันแมนปิดปีนเอาไปยังชนเป้า โถ่เอ้ยอดเท่เลย เอาเอาเอามาละเอามาละเอามาละเอาที่รักค่ะ ดิฉันรู้สึกโรแมนติกมากเลยค่ะ ไอ้นี่ยืนมอง <laughs> ผู้ชายยืนมอง เอ้ยหวานกันดีนี่หว่า เจ้เจ้เจ้อ่าไอ้นี่ทีนี้บอก ขัดบรรยากาศกูหมดนี่คือการขัดความรักคนอื่นเนี่ยหวานนะมึงหวาน มึงหวานนะ เฮ้ยหมา ว่าไงต้องหมาเย่ เย่ good boy อืม
It's all gone to the dogs, buddy.
อื ม อยากเปลี่ยนเจ้านายไหมหมา อยากเปลี่ยนครับแต่ต้องตามไปก่อน ได้ได้ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ใช่ไหม เจ้านายมันใช่ไหมทำไมไม่ให้มันกินฮะทำไมไม่ให้อาหารมันกิน
No.
ฮะ
No, no, no.
มีปัญหา ไอ้มีปัญหา เอ๊ะเดี๋ยวเอารถพยาบาล รถพยาบาลมาไงวะ ถอยถอยถอยเดี๋ยวมีคนเจ็บ ตรงนี้ครับพี่พยาบาล แต่ว่าภาพสวยจริงนะภาพแม่งอย่างแจ่มเลยนะครับ อุ้ยใครกำลังเป่าอะไรอ่ะ โอ้ยกำลังศิลปิน กำลังศิลปินเลย โอเค
Nuh-uh. Nope.
รู้ไหมว่ากูรำคาญรู้ไหมว่ากูรำคาญ ตบซะรู้สึกผิดเลยนะ มีปัญหาอะไรฮะมีปัญหาอะไรฮะ จะถ่ายรูปเหรอ เฮ้ยอีนี่อีนี่โทร อีนี่โทรอีนี่โทร
nine one one, please state the nature of your emergency.
อะไร ขอให้มึงโทรขอให้มึงโทรขอให้ มีอิซูซุ ดีมาก รถระฆังดัง ปึ๊บ แม่งแฮกได้กระทั่งสัญญาณเตือนภัย ไม่ต้องทำอะไรในชีวิต น่า ไปไหนนี่สบายหมดเลยนะครับ ชืบแต่นะผมรู้สึกอยากเปลี่ยนเสื้อผ้ามากเลย ออกมา อ๋ออันนี้พังอีกแล้วเหรอนี่ ญาติมาพังต่อ biker นี่มันชุมนุม biker ด้วยว่ะ โอ้โหแม่งมาช้อปปิ้งช้อปปงช้อปปิ้งปีใหม่นี่ไปหมดเลยเนี่ยสวัสดีครับ เฮ้ย ใครอยู่ข้างใน แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกันนะ อยากแบบ หมวกไม้กง biker นี่ อันนี้อันนี้เท่ ชิงชิงซื้อกัน เสื้อเสื้อเสื้อ แน่เสื้อหนังนะฮะเสื้อหนัง นี่เกง แบบเก็บ detail ได้ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมดู กางเกงยีนนี่แบบอย่างกับของจริงอย่าให้กูมีตังค์นะกูจะซื้อ เกงนี่ตัวละเป็นพันเลยนะโอ้โห เท่แสด ดูรองเท้าชาวล็อก นี่ ติดปีก วู้ แหม่ สุดยอดมากเลย เจ้าของร้านไปไหนวะเนี่ยแล้วกูจ่ายตังค์กับใครวะ มา มีให้เลือกระหว่างเวสป้ากับชอปเปอร์ กูเลือกเวสป้า นั่นมัน โอ้ดูเวสป้าขาแรง ใส่ลูกโค้งดูยกล้อเหมือนมัน ซ้ายมือนี่คืออะไรครับ เหมือนมีร้านอะไรด้วย หลบไปลุงเกะกะ เฮ้ย
We need an ambulance here, right now!
อะไรมีปัญหาปะล่ะ เอาปะล่ะ ฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะตบตบเกียร์ <laughs> ตบเกียร์ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอามาสิบบาท สิบบาทลุง
I can call someone.
น่าจะนี้มีอะไรฮะเดี๋ยวผมจะลองดูแป๊บ ที่นี่คือ กด E อ่ะ
Welcome.
สวัสดี ลุง
How can I help you?
โอ้ซื้อเรือนะ แต่งเรือยอชยูเคโคตรแพง ไม่มีตังค์
Goodbye.
Goodbye ด้วยนะ อันนี้อะไรเอ่ย ร้าน โหร้านขายของชำร่วย <laughs> โอ้ขายพวกเสื้อผงเสื้อผ้าตามสถานที่ไหม มีเสื้อสูทด้วย มันเข้ากันไหมเนี่ย เป็น biker แบบเดิมมาดีนะครับ เมื่อไหร่จะเช้าว่าผมอยากดูวิวแบบตอนกลางวันมากกว่านะครับ เอาละเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะไป ไปขับรถเล่นกันดีกว่า เฮ้ยขอยืม ขอยืมหน่อย ไอ้ท่อนี่มึงเตรียมตัวได้เลยแฟม <laughs> ตายแล้วนาวนะ นี่อะไรวะ อะไรไม่รู้ เหมือนมีผับนะครับ ผับคนรวยเหรอ
Hello, waiting here.
เฮ้ยทำไมมัน เป็นรูปหัวกะโหลกวะ เออว่ะ เป็นรูปหัวอุ๊ยมีปืนมาด้วยนะครับ คืออะไรวะ คืออะไรวะ เป็นพวกแก๊งเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เดี๋ยวเราแฮกกล้องเข้าไปดูดิ นั่นคืออะไร อือหือ ผมว่ามันต้องมีอะไรข้างในแน่ๆนี่ไง District Area นะ เป็นพื้นที่ที่แบบห่วงห้าม ผมว่ามันต้องมีอะไรให้แฮกแน่ๆเลยเปิดโหมดแฮกแป๊บ มี pick up โอ้ทางซ้ายนี่มีอะไรไม่ด้วยเนี่ย ชึบ ไหนวะ pick up ตรงไหนวะ นี่เหรออ๋อนี่ไง นี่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  ชึบ อ่า research point มันคืออะไรเอ่ย research point เหมือนเป็นแต้มเอาไว้อัปเกรดนะครับ อุ้ยชิบหาย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ชึบ ยิงตากเอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน เอาแล้วมึงยิงใครวะเนี่ย เอาแล้วไปยิงใคร <laughs> ยิงกันเองเหรอ เออยิงมันเลย ตำรวจครับผมไม่เกี่ยว ผมมาซื้อเกี๊ยวให้แม่ <laughs> มาซื้อเกี๊ยวให้แม่ โอ้ตำรวจมันยิงกับแก๊งนะหลบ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  โอเค อันนี้อะไรอ่ะ นี่มันรถตำรวจไม่ใช่เหรอ เราสามารถ ขับได้ไหม อะไรเออ เออ ไม่ได้แอม ไปละ เอาชิบหาย <laughs> เดี๋ยวตำรวจใจเย็น ผมไม่เกี่ยว ผมมาซื้อเกี๊ยวให้แม่ เอาลุงมึงเดินกลางถนนไหมลุง ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับขับรถไปที่ quest ตรงนู้น เฮ้ยตรงนี้มีจุดเก็บเงินว่ะ นี่ mark แป๊บ นี่จริงๆมัน fast travel ได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะพาคุณผู้ชมนั้นเก็บบรรยากาศนะเมืองนี่ เมืองมันใหญ่มากๆเลยนะเป็นจำลองเมืองซานฟรานซิสโกมาเต็มๆเลยนะเจมเจมเจมเต็ม เจมเต็มนี่คืออะไรวะ ว่าไงตำรวจ เจ้าเจ้า เพลงมันมันกันมาแล้ว ผมว่าต้องเปลี่ยนเพลงกัน <laughs> เปลี่ยนเพลงกันนะ อ้าว ตำรวจ What's up man ตำรวจมาใหม่วะ ซิกแซกซิกแซก ซิกแซกอ่ามึงนำไปเลย มึงนำกูไปเลย อันนี้น่าจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับดูดูแล้ว ใช่ไหม ทำไมมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วข้างหน้าถึงแล้วนี่หว่า อ้าวเวรกรรม มาแล้วตรงไหนมีที่เก็บตังค์ครับ เมื่อไหร่จะหยุดนะเมื่อไหร่หยุดเนี่ยถามจริง จะเอาอุ๊ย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 ยอยอยอนี่นี่คืออะไรวะ ไม่รู้อีนี่เก็บก่อนนะครับ มีอ่างล้างหน้าด้วย <laughs> ทำสมจริง อะไรตำรวจตำรวจช่วยผมด้วยครับตำรวจ ตำรวจ ยิงมาเลยครับ ยิงเออนั่นแหละมันยิงผมแล้วครับคุณตำรวจ ตำรวจจับมัน <laughs> ตำรวจจับมันเลยตำรวจเออแหละยิง ประชาชนกูไม่เกี่ยวเอามา <laughs> มา ต้องมาช่วยพี่ด้วย โอ้โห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  ให้กูจัดใช่ไหมได้ได้ เฮ้ยตำรวจมาแล้ววะ มันระเบิด ตำรวจ นี่ไงหมาหมา แป้มนี่มึง thank you หลายๆเอาปืนมาไอ้น้อง เอาตังมา ชึบหลบหลบหลบ ตำรวจจับไปเลยครับยิงมัน นั่นแหละ เดี๋ยวผมช่วยตุยเห็นมุมแบบเนี้ย ย่องย่อง อืม หมด ขอบคุณครับ แม่ตำรวจนี่เยี่ยมมาก ที่เป็นคนดีมากเลยครับอุ้ยมี เอ เค ว่ะ เอ เค เก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วกูไปถือปืนให้ตำรวจเห็นอีก กูไม่เกี่ยวกูมาซื้อเกี๊ยวให้แม่ตำรวจเอ้ย ชิบหายแล้วต้องหนีตำรวจอีก แปม ไปแล้ว เปิดเปิดแผนที่ อันนี้เป็นสะพาน Golden Bridge หรือเปล่านะครับใช่ไหม Golden Bridge กับ Golden Age วะ ลืมแล้วนะ ที่รู้นี่แบบเท่มาก เดี๋ยวนะเปิดโหมด ยกล้อนมันน แฮกแฮกแฮกก่อนแฮกแบตเตอรี่ ตำรวจโอ้โหแม่งรถแม่งแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยตำรวจ พี่จะเล่นกับผมเหรอ พี่จะเล่นกับผมเหรอฮะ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  ล้อเล่นกูล้อเล่น ตำรวจ <laughs> กูล้อเล่น ยิงยางไว้ด้วยไหมเนี่ยป๊าบป๊าบอ้า โหยังโหแม่งสตันจำโคตรเอาชิบหายยางแตก ตำรวจผมขอโทษพี่ พี่ผมขอโทษกูขอยืมรถมึงหน่อย ขอยืม ขอยืมขอบใจโอ้โหได้รถกันกระสุน อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น ช้าชิบหายเลยมึงขับตามกูได้ไงเนี่ย ลบลบ This is police กูรู้แล้ว เราจะไปหลบตำรวจตรงไหนดีแบบ ชีวิต เยอะบางทีเยอะไปนี่ก็ไม่ดีนะ อืม กูไม่ไหวแล้วตำรวจ หนักใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงให้ กูลงให้กันเลยไปละ ชึบ ชึบ หลบ ได้ยัง ทำไมมันมีระเบิดมาตามวะ เฟม มันเห็นอยู่ปะเนี่ย ผมว่ามันผมว่ามันไม่น่าเห็นนะ หลบกันหลบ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  หนีเป็นโจรป่าเลยชิบหายมันมาข้างหน้า โอ้โหแล้วมันขับรถไปอย่างนี้ได้เหรอ บ้าเอ้ยหลบหลบหลบในท่อหลบในท่อ ผมว่าตำแหน่งนี้แหละเจ๋ง ชึบ หลบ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 มองไม่เห็นแล้ว มันมองไม่เห็นแล้วนี่ต้องอย่างนี้ สุดยอด ต้องขึ้นสีเหลืองกันนะ อันนี้แฮกเข้าไปได้ไหมเนี่ย
Because your eyesight is important.
อันนี้อะไรเอ่ยข้างหน้า
Don't settle for anything less than the best.
มีร้าน กาแฟด้วยนะคุณผู้ชม
Call the Laser Eye Corrective Center today.
ชื่อ สวัสดีครับ รถกูรู้เว้ย ไม่ขโมยเข้ามา อยากใช้ขอยืมได้ เฮ้ยมีซื้อกาแฟกินด้วย จักบาท อะ จักบาทละน้องนายแล้วใครขายวะเนี่ย ใครขายกาแฟวะ อ้าว แล้วหยิบมาดื้อๆเลยเนี่ยนะ อืม แลมโบกินี่ นี่หวอ อีป้านี่เห็นเปล่าป้าไม่มีอะไรผมลืมปลดล็อกกุญแจผมเอง กูไปละ เออในร้านอาหารร้านอาหาร เฮ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนนกบินชนกำแพงแล้วนกมันกลายเป็นอะไรไปวะ
Noodle once they graduate.
อันนี้ก็กินกาแฟอีกละ
I'm gonna move in there. Five.
น่าจะมีแบบสั่งอาหารนะ ว่าไงเจ๊ เจ๊นิดโอ้โหเจ๊นิด ที่บ้านไม่เคยสอนแล้วกินข้าวกินอะไรนี่แบบควรมีมารยาท
Oh, I'm so sorry I didn't see you there.
อะ I'm so sorry ด้วยนะ ไอ้นี่กูจะสอนมารยาทให้ ได้ไหมอะ มองหน้ามองมองหน้ามองหน้าที่บ้านสอนนะ
You'd better start running.
เอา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 อีนี่อีนี่โทร
That's a bad idea.
โทรโทรศัพท์เหรอโทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์เหรอโทรศัพท์โทรศัพท์เหรอไม่สั่งสอนแฟนมึงวะสั่งสอนแฟนมึงมั่งอีนี่ อีนี่โทรอะ
Bad idea.
โทรทำไมมึงโทรทำไมไปกินเหล้ามึงก็ดีแล้วไปกินเหล้ามึงก็ดีแล้วอีนี่อีนี่โทรโทรเหรอหมาหมา น้องหมา ไม่ต้องเห่า นี่ไง ไอ้ ใครคิดเด็กดี good boy ไอ้เล่นมึงมาเล่นอะไรมาชาวบ้านเนี่ย
Keep happening.
มองอะไรเรามองอะไรเรา
Sure.
เอาปะล่ะ
Solve all our problems with our fists.
ใคร โทรใครโทร ยีนี่โทร
Now's not the time.
โทรโทรทำไมโทรทำไม ไอโฟนเหรอ ไอโฟนเหรอ หมาเห่าหมาก็เพื่อนกูนี่แหละเอาปะล่ะ ใช่ไหมหมา
Towelette. You better start
รูปหัวหน่อยรูปหัวหน่อย
because I am gonna hurt you. What's
รำคาญละ เห่าจังเลยเห่าจังเลยเห่าจังเลย เอาเอาไอ้นี่คุณตำรวจครับมีคนทำร้ายหมา
Now's not the time.
nine one one.
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา เติมน้ำมันได้ปะเนี่ย
Jerk ass.
เก้าห้าเต็มถัง ผมว่าขับชนนี่แม่งระเบิดแน่ๆเลย ลบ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  มันรถใจไม่รู้ เฮ้ยร้อยเมตร ร้อยเมตรชายเฮ้ยพันกิโล แผนที่พี่แกแม่งโคตรใหญ่เลยนะคุณผู้ชมดู ใหญ่มาก มีเครื่องให้เล่นตามจุดเพียบ อะไรเยอะแยะขนาดนั้น มา ฮึบ แต่เริ่มเช้าแล้วเนี่ย ภารกิจเราก็คือกลับมาที่สำนักงานใหญ่ นี่แหละสำนักงาน ทำไมมันดูแบบ งอกง่อยยังวะ เฮ้ยเพื่อน มีเกมโมโนโพลีด้วยนะครับเกมเศรษฐี เป็นร้านนั่งชิลนี่เอง ใส่รหัส เฮ้ยเปิดสักทีสิวะ อ่า <laughs> เข้ามาตัวแรกนี่นิ้วกลางเลย นะมาดูดีกว่า คัสซีน นี่คือบ้านของเรา ขับไปตั้งนานเพิ่งเจอบ้าน
Yo!
โย่
Finally. So Josh and I spoke, and fucking over Bloom has been a long-standing project.
ในสุดนายก็ กลับมา ไอ้จ อชแล้วก็ฉัน พูดเกี่ยวกับโปรเจกต์
All right, you need two things to take down Bloom.
บางอย่าง นะเห็นไหม
You need to get people to rally behind your cause and separate you from the trolls.
สุดท้ายก็ต้องมาแปลนะ
And we need bots, and a lot of them to handle the data C T O S is processing.
จริงๆคือ มันเป็นทีมงานของพวกมันนะครับ ที่เป็นกลุ่ม ที่เรียกตัวเองว่าเดสเซก นะ
We spent all night modifying our app so you can get followers to download the app and we can use their processing power for the cause.
cutscene นี่เท่มาก cutscene นี่ใช้ภาพในเกมเลย นะแทบจะไม่
This is happening?
ต่างกันเลยนะ
It's really happening? Yeah, man, this is happening. You better get to it.
อ่านั่นมันโซนของนายเพื่อน
Hell yeah, man!
Hell yeah man
Barbarians are at the gate and ready to
เหมือนกับ Barbarian
bust some Roman heads.
ในเกมโรมันเฮด
We're gonna focus on some high-profile ops, playing for exposure and laughs to get people to download our app.
เลย ไอคนเมื่อกี้นี่ชอบใส่หน้ากากนะครับเห็นไหม มันใส่ หน้ากากเป็นรูปตัว X ตัว X นะ แล้วก็พูดแบบเท่ๆ นะครับ
Don't worry.
เป็นแฮกเกอร์นะกลุ่มพวกนี้
Something, something.
ถึงแบบที่อยู่มันจะดูรกร้างไว้หน่อยนะ มีแต่บ้านอะไรไม่รู้นะ แต่ว่า โอ้โห คอมมันนี่ ไม่เป็นสองรองใคร ดูกองทีวีเพียบ พวกนี้นี่แฮกเกอร์แบบเขาเรียกว่าแฮกเกอร์เพื่อทำให้ตัวเองดังนะ ประมาณว่าชอบไปป่วนคนอื่นนะครับทำให้คนติดตามเยอะอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งในโลกออนไลน์เราก็มีนะที่พวกชอบแฮก stream อะไรประมาณนี้เนี่ย ต้องไปหาหมอนี่ใช่ไหม สวัสดีเพื่อน
Behold, our very own open source research app.
เดี๋ยว
So, like,
Okay.
บ่นอะไรวะ
why did I...
What? So
Research App
If
Research อ๋อ นี่ไง ที่เราไปเก็บเจ้าพวกนั้นมานะครับ มันจะทำให้เราเอามา up skill ได้นะ ว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับ เล่นสาย remote control up ไปได้มี <laughs> มี hack หลายแบบนะครับ hack ตู้ยกบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ทำให้เราปีนขึ้นมาได้นี่ มีเพียบเลยนะ hack มีทำเป็นโดรนนะครับ โดรนเอาไปส่องนะ อ่าตำรวจงง ระเบิดโดรนใส่ก็ได้นะ เออ มีเป็นสายเยอะแยะหมดเลยนะครับเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสเล่นนี่เป็นอะไรที่แบบเจ๋งนะครับเกมนี้ แฮกกล้องแฮกอะไรได้เยอะไปหมดเลย โอ้มีแบบ มีป้ายความผิดให้คนอื่นด้วยนะ <laughs> โอ้แบบนี้ก็มีล่ะ ป้ายความผิดให้คนอื่นทำให้แบบทำให้แก๊งมาโจมตีนะครับ เออแม่งกวนตีนว่ะ คืออย่างที่ผมบอกนะครับ มันมีแฮกแบบให้แก๊งมาอัดกับแฮกให้ตำรวจมาจับนะ เออเท่ว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันกำลังสร้าง
Printers! It is capable of pumping out an arsenal of lethal weapons down.
เครื่องปริ้นแบบ สาม ดี อยู่นะครับ เห็นไหมปริ้นออก มาเป็นเป็นภาพเสมือนจริงเนี่ย
Seriously?
Yep.
แล้วยูนิคอร์นนี่คือข้างหลังคืออะไร
Once you master it, voila!
เนี่ย
Hipster, you keep telling yourself that.
ฉันไม่ใช่ฮิปสเตอร์เว้ย
Now try to make some.
อย่าพูดกับตัวเองอย่างนั้นสิ
But don't blow us up.
อะไรของมัน ภาษาคนบ้า สาม ดี printer อ๋อ เหมือนปริ้นของออกมาเล่นได้นะครับ jumper ชึบ โอ้ อย่าบอกนะปริ้นออกมาแล้วมันใช้ได้จริง นะ เย็ดแค่ <laughs> เอาโดรนออกมาก็ได้นะครับ ปรินเตอร์ที่ไหนวะกูขอซื้อไว้บ้านมั้งเนี่ย print any weapon โอ้สร้างอาวุธก็ได้นะครับ เอาเป็น shotgun อ่ะปริ้นปืนปริ้นปืนพก ปิ๊บ มันมีเสียงปริ้นด้วยนะอืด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  บ้า ปืนนี่แกเป็นของหาง่ายเลยนะ เทพเลยดู นี่ ปืนยูนิคอร์น <laughs> แม่งเท่ว่ะ เกมแม่งเจ๋งนะครับเกมนี้ ไปออกไปเกรียนกันสักที เปิดสักทีสิวะ <laughs> กว่าจะเปิดได้มันนานเหลือเกิน ดูบรรยากาศในเมืองตอนเช้านี่แบบ เป็นอะไรที่แบบสุดเจ๋งนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห ธรรมชงธรรมชาตินี่มาเต็ม ไม่ได้ถามแล้วว่าธรรมชงคืออะไร คล้ายๆกันนั่นแหละ อ่า เช้าอันสดใสนะครับ อืมเหมาะสำหรับการระเบิด <laughs> ตรงนี้มีป่าไม้ด้วยฮะโอ้โห สวนสาธารณะ ธารณะ โคตรเจ๋ง อ่าออกกำลังกายตอนเช้านะครับ คู่ลงคู่รักนี่แตกตื่นหมดเลยนะ ทำอะไรกูเนี่ย กูทำอะไรของกูเนี่ย มาแล้วสวัสดีครับอืมสวัสดีครับ เดี๋ยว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  โอ้รถมึงจะแรลลี่กันแล้ว ลง สุดท้ายเจ๊งเฮ้ยตรงนี้มีคนเลี้ยงหมา ใครเอาหมามาปล่อยสองตัว มึงกำลังไลฟ์สด Facebook มึงไลฟ์ทำไมมึงไลฟ์ทำไมใครให้มึงไลฟ์
Get away with that?
เออมึงคิดว่ามึงเป็นใคร
Okay, let's
เออ
go.
กูมีปืนเอาปะล่ะ
Point is that?
เออคุยกันได้ <laughs> คุยกันได้เลย กูมีปืน น้องหมาอุ้ยฮัสกี้เฮ้ ไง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 
Aren't you friendly?
อืมมาเล่นบ้านพี่ไหมน้อง มีเพชรดีกีนะ แหมน่ารักชะมัด นี่ ชายหาดอยู่ไหนชายหาด ชายหาดอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย
Yo, Retro.
เฮ้ยตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
We got some primate thug terrorizing around the city.
เฮ้ย
Shit, cops doing anything about it?
โอ
They're trying.
้
Why don't you show them how it's done?
เหมือนกับว่ามีกลุ่มแฮกเกอร์คนอื่นๆด้วยนะมันก่อความวุ่นวาย นี่ไงมันทำให้แบบท่อระเบิดเหมือนเราเลย มันคิดว่ามันเจ๋ง ไปไป ขับแบบชิวๆ เพลงนี้ก็ ขยันเปิดลิขสิทธิ์ คลิปกูจะโดนลิขสิทธิ์ก็เพราะเพลงนี่แหละ ริมเลเฮฮา กำลังทำอะไรเนี่ยโยคะเหรอ คะด้วยดิ โยคะด้วย
Stop playing!
<laughs> เลิกเล่น
What's all this about?
งงอีนี่งง ฟิตนะฟิตฟิตเหรอพี่ ผมก็ ฟิตเหมือนกันพี่
That's right, buckets.
เฮ้อ เจ้าเฮ้อเฮ้อเฮ้อหัวเราะหัวเราะกูทำไมหัวเราะกูเหรอฮะเอ็อีนี่โทร มึงโทรเห รอ
Bad idea.
โทรเหรอมึงโทรเหรอ
Stay on the line.
นี่ยืนเคารพธงชาติเลยนะ อ๋อพระอาทิตย์แปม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 ของขวัญคริสต์มาสครับ โทรทำไม
nine one one,
เอามานี่
Now's not the time.
please state the nature of your emergency.
เอามานี่เอามานี่ <laughs> ตบหัว ป้าป้า ป้าอยากมีเรื่องเหรอ กินมาม่าผัดกินมาม่าผัด พวกแก๊งเหรอ สวัสดีพี่ชายโทรศัพท์เข้า โทรศัพท์เข้าเพื่อน หมาไม่เห็นเหรอ หมาบอกหมางง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ว่าไงเพื่อน โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า งงงง งง ไหนเออแบม เฮ้ยมีปืน thank you หลายๆ ไหนว่าตัง ตังอยู่ไหนอ๋อตังอยู่นี่ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยหมา เอาเฮ้ยหมา เฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโทรหาเพื่อน ไม่ได้แอมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราต้องแฮ็ก แฮ็กอันนี้ แล้วก็ทำให้มันระเบิด อ่าฮะ แล้วก็เอาตังค์ใช่ไหม ชึบ เรียบร้อยโอ้โหสุดยอด ตังค์บวกมาเป็นแสนเป็นหมื่น กูรวย กูรวยแล้ว เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกม Watchdog สอง นะฮะเรียกได้ว่ากราฟิกนี้สวยๆเลยนะครับก็สำหรับในวันนี้นะขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับมาเล่นให้คุณผู้ชมดูเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะไว้สลับในวันหน้านะครับก็จะเล่นเกมอื่นให้คุณผู้ชมดูนั่นเอง <laughs> ช็อต ก็สำหรับในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับนะช่วงนี้ก็กำลังลดอยู่ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับภาพที่สวยๆนะอย่างกับสมจริงมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายจ้า